ครับ สวัสดีครับ วันนี้บ่าวอุดรสิพาพี่น้องมาเบิ่งป่าดอกหญ้าเด้อครับผม ที่ทางหลังนี่นะครับ ป่าดอกหญ้างามๆ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ครับ ดอกสีม่วง ดอกสีเหลืองครับ งามขนาดเลยครับเนี่ยครับ นี่นะครับ บรรยากาศครับ นะครับ แม่นเบิดเลยครับ มีแต่ดอกหญ้าแหละครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ เต็มไปเบิดเลยครับ นะครับ ครับ บรรยากาศ นี่ครับ มีแต่ป่าดอกหญ้าเบิดเลยครับเนี่ยครับ ชมไปเรื่อยครับ คุณแม่นครับ เบิดแม่นเบิดเลยครับ ดอกม่วงๆ ครับ เดี๋ยวครับ หม่องนี้แฮงหลายครับเนี่ย แม่นเบิดเลยครับ ดอกหญ้าครับ สีเหลือง สีม่วงครับ เนี่ยครับ ครับ แม่นเบิดเลยครับเนี่ย แต่ป่าดอกหญ้าเลยครับเนี่ย ครับ ดอกสีเหลืองก็มีครับ ครับ งามมากครับ ครับ นะครับ สีม่วงแม่นเบิดเลยครับ สีม่วงหลายกว่าสีเหลือง นี่มีดอกสีขาวนำแน่ปนกันครับ เนี่ย ช่วงหน้าฝนครับ ครับ งามขนาดครับ นะครับ บรรยากาศ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ